จอกประลัย บทที่ห้าสิบสามเผชิญหมู่ยอดฝีมือ เบื้องหน้าสายตาเป็นทางศิลาที่ค่อยๆทอดสูงขึ้นจะสร้างบันไดศิลาเป็นขั้นขั้น บนบันไดทุกขั้นแยกย้ายยืนหยัดด้วยชายกันล่างบึกบึนกระชับทวนยาวสองคนสีหน้าเคร่งเครียดสำรวมมีจำนวนกว่าสองร้อยคนเชิงบันไดศิลายืนเคียงบาเคียงไหล่ด้วยงักเหม็งงักห่วงสองในสามผู้กล้าแดนสนสองฝ้าข้างเรียงรายด้วยชายชราชุดเทาสิบคนกระจายเป็นรูปปีกนกล้วนประกายตาวาววับสีหน้าเยือกเย็นอำมหิตยามนี้จอมเท่าเทียนฟ้าและสองอัจฉริยะก็ติดตามมาถึงโบยริงจึงกล่าวไป สถานที่นี้เป็นสองพี่น้องท่านเฝ้ารักษากำมัง งักเหม็งนับแต่หวนกับสำนักหมื่นสนยิ่งขบคิดยิ่งไม่ยินยอมพร้อมใจพอฟังจึงแค่นหัวรอกคิดสวนคำไป งักห่วงอันลึกซึ้งก่อกิ่งก็ทิ้งกล่าวว่า โวยอิวริงเจ้าสามารถผ่านด่านสามด่านบรรลุถึงเชิงบันไดแดนสนในเวลาสั้นๆนับเป็นยอดฝีมือแห่งยุค บิดาเราความจริงคิดออกมาพบผ่านน่าเสียดายที่ตอนนี้ต้อนรับอคุรกะอยู่ใช้เราสองได้รุดมาแทนบัดนี้เชิญจบคำเบี่ยงกายไปด้านข้างงักเหงปลายตาไปยังมือซ้ายที่หลงเหลือนิ้วหัวมือนิ้วชี้นิ้วกลางของผู้น้องกลับไม่ยอมเบี่ยงกายกล่าวเสียงเย็นชา เล่าหูขอเพิ่มเติมอีกประโยคหนึ่งสำนักเมืองสนจัดเตรียมโรงไม้เนื้อสนอย่างดีไว้แล้วบอยอิริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า มิทราบคนในสำนักหมื่นสนสั่งเสียเรื่องหลังเรียบร้อยหรือไม่ งักเหม็งไม่ตอบคำเอ่ยสืบต่อ โรงไม้มีทั้งสิ้นห้าใบจอมเท่าเทียนฟ้าสอดคำขึ้น เท่าที่เราหูจดจำได้ ตระกูลนักตระกูลเองแห่งสำนักหมื่นสนมีผู้คนมากกว่าห้าคนขึ้นไป แต่พวกเจ้ามาเพียงห้าคน ดังนั้นจะเตรียมโลงไม้ไว้เพียงห้าใบบอยริงเพ่งตามองงักเหม็งกล่าวว่า หวังว่าสำนักหมื่นสนสามารถสมปรารถนาจบคำสาวเท้าไปอย่างเบื้องหน้า งักเหม็งไม่ยอมรับนับถือผู้ใดมาก่อนคราก่อนมันสองได้รับบอบช้ำภายในจึงยอมก้ำกลืนความแค้นแต่ไม่เคยเห็นพลังฝีมือบอยอิริงกับตา ยามนี้อาการบอบช้ำทุเราเป็นปกติบอยอิริงกับนำพาผู้คนคุกคามมาในเดยสะกดกั้นได้เข็นเสียงว่า บอยอิริงเจ้าคิดไปที่ใด บอยอิริงชะงักเท้าลงกล่าวว่า ในความเห็นของท่านเล่า งักหวงสอดคำขึ้น ตัวกอพี่ใหญ่ท่านก็ทราบเจตนาการมาของพวกเรา งักเหม็งกล่าวเสียงเย็นชา ยี่ตีน้อยสองท่านก็รู้นิสัยใจคอเรา บิดาเคยกำชับเหล่าท่านจุดประสงค์การมาคือต้อนรับอาคารุกะ วิธีต้อนรับอาคารุกะมีมากมายยิ่งเราคือใช้หนึ่งในจำนวนนั้นโบยอิริงสืบท้าไปสองก้าวจนระยะห่างเป็นห้าเชียกล่าวว่า ถ้าไม่ทราบสถานการณ์จริงๆงักเหม็งตาสาบกายโหดเยี่ยมกล่าวว่า เจ้ากล่าววาจาเช่นนี้ต่อเล่าหูไม่รู้สึกตัวเองอายุอ่อนเยาว์ไปหรือโบยอิริงผลักไสเทพธิดาหยกที่ข้างกายห่างไปกล่าวเสียงเย็นชา ท่านสมควรทดสอบดูก่อนแล้วค่อยว่ากล่าวเช่นนี้ งักเหม็งตวาดว่า เล่าหูมีเจตนาเช่นนี้พอดีรับฝ่ามือขาดคำกระแทกฝ่ามือใส่ทรวงอกโบยอิริง งักห่วงเฝ้าทัดทานไม่ให้ผู้พี่หักล้างกับโบยอิริงทางนี้เพราะนิสัยมากระแวงดูจากท่าทีอันอ่อนน้อมของจอมเท่าเทียนฟ้าที่แสดงต่อโบยอิริงคาดว่าคงมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมแต่ใจจริงไม่เชื่อว่าโบยอิริงจะสูงล้ำกว่าจอมเท่าเทียมฟ้า ดังนั้นงักเหม็งพอลงมือก็ไม่สกัดขัดขวางชายชราที่สองฝ้าข้างทั้งสิบได้ยินกริภูมิโบยอิริงมานานบัดนี้พอประจันหน้าอายุอันอ่อนเยาว์ของโบยอิริงทำให้พวกมันบังเกิดความคิดยามเหยียดดูแคลนจึงไม่สอดมือเข้ามาและเห็นพลังฝ่ามืออันหนักหน่วงดุจขุนเขาแหวกฝ่าอากาศดังกรึ่งครั่นกดทับถึงทรวงอกโบยอิริงอย่างหักโหมทันใดเสียงแค่หัวเราะอันเย่เยียบพันดังงักเหม็งที่โถมตรงเข้าหากลับถอยปราไปด้านหลังสามเชีย ผู้คนในบริเวณเพียงเห็นโบยอิริงตวัดมือขวาขึ้น แต่ไม่มีผู้ใดเห็นชัดว่าโบยอิริงใช้กระบวนท่าใดคุกคามยอดมือรุ่นที่สองของสำนักหมื่นสนลาถอยกลับมา งักห่วงหน้าแปรเปลี่ยนไปก่อกิ้งตาเที่ยวหนึ่ง ผ่านจองจับไปยังเทพิดาหยกยามนั้นโบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชา ผู้ที่ทอดกายในโลงศพเป็นบุคคลแรกในสำนักหมื่นสนคือท่านเพราะก็เสียงดังกรีดล่างติดตามไปดุจเงาตามตัว งักเหม็งนิสัยยอมหักไม่ยอมงอคำรามว่า ไม่ใช่เจ้าตายก็เป็นเราสิ้นฝ่ามือทั้งสองผลักกระแทกออกอย่างว่องไวโบยอิริงมีเจตนายามเหยียดคนของสำนักหมื่นสนจึงกล่าว ท่านก็คู่ควรกล่าววาจาเยี่ยงนี้หรือพางสะบัดฝ่ามือขวาออกต้านปะทะเสียงโครมพันดังงักเหม็งเซถอยไปห้าหกเก้าสองแขนปวดแปรปราบแทบยกไม่ขึ้นเลือดลมพุ่งพ่านดานเดือดคนของสำนักหมื่นสนแตกตื่นจนตะลึงดานพวกมันขบคิดไม่ออกว่าโดยอายุของโบยอิริงในเลยสามารถมีพลังการฝึกปือถึงระดับนี้ทั้งนี้เพราะสองผู้กล้าแดนสนที่หลงเหลือล้วนมีอายุกว่าเจ็ดสิบปีโบยอิริงเพ่งตามองงักเหม็งกล่าวอีกว่า ท่านตะเตรียมดิ้นรนคุ้มครองชีวิตเถอะ ในเงื้อมือเราไม่มีคนรอดชีวิตได้ ชายชราทั้งสิบล้วนมีสีหน้าตื่นเต้นตึงเครียดประกายตาทุกคู่จ้องจับมายังโบยอิริงเป็นจุดเดียว งักห่วงตาทอประกายพิสดารเขาไม่มองเทพธิดาหยกมีแต่มันที่ทราบว่าสมควรขี้คายพยันตรายของพี่ใหญ่อย่างไร จอมเท่าเทียนฟ้าหั่งเทียนหงเสิร์ฟท้าไปหนึ่งก้าวจับจ้องมองชายชราทั้งสิบเขม็งนิ่ง งักเหม็งรอสูดลมหายใจลึกๆตัดใจตวาดว่า โบยอิวริงเรากำลังรอคอยเจ้าโบยอิวริงก่อกิ้งโลตาเที่ยวหนึ่งพันลอยตัวขึ้นตวาดว่า เทียนหงถึงเวลาลงมือของท่านแล้ว ผู้คนรอบบริเวณเข้าใจว่าโบยอิวริงลอยตัวขึ้นหมายจู่โจมงักเหม็งพากันตวาดก้องกระแทกระนำฝ่ามือออกใส่โบยอิวริงที่กลางอากาศเป็นจุดเดียวพริบตานั้นเงาคนไหววูบวาบม่านฝ่ามือแน่นหนาดุจร่างแหพวกมันล้วนไปยอดฝีมือสำนักหมื่นสน ยามนี้คนสิบคนลงมือโดยพร้อมเพรียงกันจึงผนึกเป็นกระแสพลังอันหนักหน่วงดุจขุนเขาทะลักทลายใส่เทพธิดายกเห็นเช่นนั้นจึงร้องโพ่งว่าลิงกอกอรีบถอย จอมเท่าเทียนฟ้ากริ่งเกรงตลอดเวลาว่าโบยอิริงจะประหารงักเหม็งจนมันไม่อาจล้างแค้นพอฟังจึงยินดียิ่งพงถมหางักเหม็งกล่าวว่าขอพระคุณกงจื้อ งักห่วงที่ไม่เคลื่อนไหวเพราะภวะขวงถึงจอมเท่าเทียนฟ้าพอเห็นมันขยับเคลื่อนไหวรีบสาดพุ่งหาเทพธิดาหยกสองอัจฉริยะที่ห่วงใยกังวลความปลอดภัยของบวยอิวริงแต่มันสองผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชนจึงตื่นตัวตลอดเวลายามนั้นเห็นงักห่วงถาโถมไปอีกทางหนึ่งแทนที่จะก้มรุมใส่บวยอิวริงจึงฉุกคิดถึงเทพยาหยกขึ้นมาในยามฉุกละหุกมันสองคิดโถมก็ช่วยเหลือก็ไม่ทันท่วงทีพากันลองโพ่งว่า เลงยีรีบถอย ยามนั้นพลังฝ่ามือชายชราทั้งสิบล้วนทะลักถึงตัวบวยอิวริงบนพื้นดินจอมเท่าเทียนฟ้าก็ต่อสู้กับงักเหม็งบวยอิวริงเลิกคิ้วเรียวงามกวาดแกว่งสองแขนหมายลงมือข้างหูพันบังเกิดเสียงของสองอายะกระทบโสดต้องสถานใจวูบพันสะบัดป่าสองมือออกสลายพลังกดดันรอบกายจากนั้นควงแขนฟากระนำใส่ชายชราทางด้านหน้าสองคนชายชราทั้งสิบผนึกกำลังจู่โจมกลับถูกบวยอิวลิงปัดป่ายขี้คายโดยง่ายดายนับว่าคาดคิดไม่ถึงจริงๆต่างตะลึงลานไปวูบดังนั้นพลังฝ่ามือบวยอิวลิงจึงกระแทกถูกเป้าหมายอย่างถนัดถนีเสียงแผดร้องโหยหวนดังขึ้นสองคราชายชราสองคนปลิวกระเด็นไปดุจว่าวที่ขาดป่านกระอักโลหิตจากปากเป็นฟูฝอย ล่วงฟาดลงเสียชีวิตจิตใจเทพธิดาหยกล้วนผูกพันอยู่กับบวยอิวลิง เสียงอุทานของสองอัจฉริยะแม้กระชากนางกลับคืนสู่สภาพความจริงแต่ก็สายเกินการเทพธิดาหยกพอเหลียวหน้ามางักห่วงก็โถมถึงเบื้องหน้าห่างกันไม่ถึงหนึ่งเชียกงเล็บงักห่วงกางงองงมดุดตะขอตะกุยลงใส่หัวไหล่ซ้ายขวาของนาง งักห่วงเห็นเทพธิดาหยกยืนตะลึงรานไม่สามารถหลบเลี่ยง มุมปากพันปรากฏรอยยิ้มอันชั่วร้ายขึ้นคุ้นคิดในใจ ขอเพียงสามารถสยบเทพธิดาหยกโบยอิวลิงและป้อมมังกรเงินก็ตกอยู่ในเงื้อมือสำนักมืนตนแล้ว นี่นับเป็นเรื่องที่คู่ควรกับการภาคภูมิพองจริงในได้คาดคิดว่าเทพธิดาหยกจะรับการช่วยเหลือออกไปกรงเล็บทั้งสองพอตะกุยลงกับตะกุยถูกอากาศธาตุร่างต้องโซนเซถลาไปเบื้องหน้าก้าวใหญ่จึงยืนหยัดมั่นสายตายามกวาดมองถึงกับใจหายวูบที่ห่างไปแปดเชียโบยอิวหลิงใช้แขนขวาโอบเอวแน่งน้อยเทพธิดาหยกช่วยเหลือนางรอดพ้นจากเงื้อมือมัน เทพธิดาหยกสีหน้ายังเปี่ยมแววตื่นตระหนกแงนหน้าขึ้นมาจึงเห็นผู้โอบรอบเอวของนางชัดตาสร้างความว่าหวามดื่มด่ำจากนั้นรู้สึกไหวหวั่นไม่สบายใจกล่าวเบา ลิงกอกออย่าเมื่อข้าพเจ้าเห็นผู้คนจำนวนมากก้มรุมท่าน ข้าพเจ้ากลับลืมนึกถึงตนเองโปรดอภัยที่ข้าพเจ้าทำลายแผนการของท่านอีกคราโบยอิวลิงคิดตำหนินางชราเหลือเลิศจริงแต่พอก้มศีรษะลงเห็นสีหน้าอันขวยเขินเอียงอายไม่สบายใจของนางต้องกระชับวงแขนโอบกอดนางแนบแน่นขึ้นกล่าวว่าเหล่งม้วย ท่านทำให้ผู้คนขุ่นเคืองใจ ยิ่งชวนให้คนรักใคร่เวทนา ลิงกอกอท่านยังขุ่นเคืองข้าพเจ้าโบยอิวลิงกล่าวเสียงนุ่มนวล อืมข้าพเจ้าขุ่นเคืองท่านลืมนึกถึงตัวเองเทพธิดาหยกแอบอิงร่างเข้ามาในอ้อมอกโบยอิวลิงกล่าวเสียงอ้อยอิง ลิงกอกอ ทั้งนี้เพราะการดำรงคงอยู่ของท่านยังสำคัญกว่าข้าพเจ้า ท่านย่อมไม่อาจล่วงรู้ความรู้สึกนึกคิดของเหน่งม้อยท่านตลอดกาลนาน อย่าได้ใช้คำตลอดกาล บัดนี้ข้าพเจ้านับว่าล่วงรู้ได้แล้วเหล่งม้วยบางครั้งท่านโง่งมงายจนผู้คนเจ็บปวดใจเทพธิดาหยกแย้มยิ้มอย่างปลาปลื้มประโลมใจกล่าวเสียงเจ้ยแจ้ว ข้าพเจ้าเพียงต้องการให้ท่านรักข้าพเจ้าเท่านั้นทั้งสองพร่ำพอดบอกรักแทบลืมเลือนว่ามีบุคคลอื่นอยู่ร่วมด้วย งางห่วงคิดสืบเท้าไปประทุษร้ายหลายคาแต่ด้วยนิสัยมากระแวงทำให้มันมิกล้าลงมือโดยพละการ งางห่วงไปตาไปยังซากศพชายชราทั้งสองซึ่งห่างไปสามวาพันส่งเสียงขึ้น ผู้แซ่บวยฝีมือของเจ้าว่องไวจริงๆบวยอิลิงเงยหน้าขึ้นกวาตาไปยังจอมเฒ่าเทียนฟ้าที่หักหานกับงักเม้งและแปดชายชราเห็นมันยังต้านทานรับได้จึงกล่าว หากแม้นท่านเมื่อครู่คุกคามมาอย่างเงียบงันตอนนี้คงไม่มีโอกาสยกย่องชมเชยข้าพเจ้า งักห่วงสถานใจวูบคุ้นคิดขึ้น ดีที่เราเมื่อคู่ไม่ลงมือโดยพละการที่แท้เด็กน้อยนี้ตาเตรียมพักพร้อมอยู่ก่อนจิตใจมันนับว่าลึกซึ้งเยือกเย็นจริงๆขณะคุ้นคิดแค่นหัวเราะกล่าวว่าผู้แซ่บวยเจ้าคู่ควรให้เล่าหูปะทุษร้ายหรือบวยริงคายมือจากการโอบรอบเอวเทพดาหยกสาวเท้าหางักห่วงกล่าวเสียงเย็นชา ท่านก็สำนึกดีว่าคู่ควรหรือไม่ งักห่วงรอบร้อนรุ่มใจปลายตาพยงต่อสู้ถอยกายไปด้านหลังหนึ่งก้าวบวยริงห่วงใยกังวลในความปลอดภัยของจอมเฒ่าเทียนฟ้าไม่กล้าถ่วงเวลาสืบไปกล่าวอย่างเยือกเย็น ท่านคิดล่าถอยไปอีกกี่ก้าว งักห่วงหน้าแดงวูบรอบเกรงกำลังภายในขึ้นกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ผู้แซ่บวยแล้วฮูไม่มีเพียงคนเดียวแต่หาเก่งกว่าเจ้าไม่บวยอิริงกล่าวคำประเสริฐมากเสิร์ฟท้าไปหนึ่งก้าวหมายลงมือเบื้องบริษัทพันว่าเสียงตวาดว่า เสสำนักเมินสนล่าถอย กระแสเสียงไขสิบาทฟาดลงแกรงกล้าวกังวานยิ่งคนของสำนักเมินสนพอฟังก็ทราบว่าโพส่งเสียงเป็นใครกระโดดปราดจากวงต่อสู้แม้แต่งักเม้งก็ไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์งักห่วงรอระบายลมหายใจยาวผิวถอยไปห้าเชียเช่นกันบอยริงหันกายไปแงนหน้าขึ้นเห็นบนบันไดขั้นสุดยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ด้วยชายชราผมเผ้าหนวดขาวล้วนขาวโพงสี่คน คนทางขวาสุดคือผู้กล้าหาญพยองยิ้มเทียนสง ซ้ายมือของผู้กล้าหาญพยองยืนหยัดด้วยขอทานชราชุดคร่ำคร่าปูปะ มือถือไม้เท้าตีสุนัขสีม่วงตานึกหยีจมูกบานใหญ่ฟันซี่ใหญ่โตสีเหลืองอร่ามผู้หนึ่งถัดจากขอทานชราเป็นชายชราชุดทองไว้เข่าห้าแฉกคิ้วเรียวงามตาสุกใส หากแต่จมูกงองุ้มดุดเดี่ยวมุมปากแฝงรอยยิ้มอันเยือกเย็นคนซ้ายสุดเป็นชายชราสีหน้าเย็นเยือกใบหูขาดหายข้างหนึ่งริมปากหนาผู้หนึ่งสวมใส่อาภรณ์สีสันเดียวกับชายชราจมูกหองุ้มชายชราจมูกหองุ้มกว่าตามไปยังโบยอยู่ลิงแหล่พวกที่เชิงบันไดหัวเราะดังยาวนานกล่าวว่า โบริมล่ำลือว่าเจ้าของประกาศสิทธิ์ประไดโบยอิริงเหี้ยมหานแกร่งกร้าวไร้ผู้ต้านทานเปรียบติดวันนี้ได้พบเห็นอานุภาพสหายน้อยจึงทราบว่าสมจริงดังคำล่ำลือเหล่าหูทั้งสองทั้งนี้เพราะมีสหายมาเยือนโอภาปาศัยกันชั่วครู่เป็นเหตุให้เหล่าผู้เยาว์ร่วงเกินต้องขออภัยณที่นี้ด้วยโบยริงแค่นหัวเราะกล่าวว่า ชนชาวริมล้วนทราบว่าสำนักหมื่นสนเป็นปาการแห่งโบริมมิมีผู้ใดกล้าต่อแย่ข้าพเจ้าไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเร่งรุดมาเยี่ยมเยือนคำขออภัยของท่านสุดที่เราจะรับไว้ได้ชายชราใบหูข้างเดียวพันข่าวเสียงเย็นชา หรือสหายน้อยตำหนิพวกเรามาสายไป เป็นในกับข้าพเจ้ารู้สึกสองท่านรุดมาเร็วกว่าเหตุไม่เช่นนั้นพวกท่านก็สามารถประหยัดคำขออภัยได้ชายชราจมูกงองุมกล่าวเสียงเนิบนาบ ชาเย็นต่ออาคารุกะไหนเลยไม่ขออภัยได้โบยริงเค้นเสียงว่า ข้าพเจ้ารู้จักปรับให้พอดีกันผู้กล้าหาญพยองสอดคำขึ้นบุรุษหนุ่มไม่ทราบเจ้าคิดปรับอย่างไรโบยริงชี้มือไปยังซากศพชายชราทั้งสองกล่าวว่า ยิ้มใต้เหียบผู้กล้าหาญแซ่ยิ้มสองตาท่านยังไม่บอดหรือต้องให้ข้าพเจ้าอธิบายมากความอีกสองอัจฉริยะใจหายวูบมันสรู้จักบุคคลทั้งสี่เป็นอย่างดีโบยอิริงแม้มีพลังฝีมือลึกล้ำสุดอย่างคาดแต่เกรงว่าไม่อาจต้านทานรับการจู่โจมจากสองในสี่ยอดฝีมือบนบันไดกระบี่ก้าวห่วงทอดถอนใจยาวใส่หน้าคราหนึ่งมิกล่าวกระไรผู้กล้าหาญพยองหน้าเคร่งเครียดลงแต่แล้วตะเบงเสียงรอดดังสนั่นกล่าวว่าบุรุษหนุ่มเจ้าหาได้ผิดแผกจากตอนแรกที่เราฮูพบผ่านไม่โบยริงกล่าวอย่างเยือกเย็น ข้าพเจ้ามิได้เปลี่ยนจริงแต่ยิ้มใต้เหียบตอนนี้เกรงว่าไม่โชคดีเช่นตอนอยู่บนยอดเขาบรรจบฟ้าเพียงแต่ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าท่านมีโอกาสล้มเลิกกำหนดนัดสามครั้งยามอยู่เบื้องหน้าทุกผู้คนโบยริงกลับเปิดโปงเหตุการณ์ที่อยู่บนยอดเขาบรรจบฟ้าแม้ไม่ละเอียดนักแต่ไม่ว่าผู้ใดก็คำนวณออกว่าผู้กล้าหาญพยองเคยประสบความทุรักทุเลมา ผู้กล้าหาญพยองหน้าแดงบูบกล่าวว่าบุรุษนมลาหูเร่งรถมารอพบเจ้าในสำนักหมื่นสนทางนี้เพราะไม่ต้องการให้เจ้าผิดหวังโบยริงแค่นหัวเราะกล่าวว่ายิ้มใต้เหียบท่านคงจดจำได้ว่าข้าพเจ้าเคยบอกว่า ต่ำใต้แม้ไพศาลแต่ไม่มีที่ให้ท่านยืนหยัดทรงกายขอทานชฎาที่ไม่ได้เอ่ยปากตลอดเวลาพันกล่าวขึ้น โบยอิวริงฟังจากปากคำเจ้าขายปกครองบุริมอยู่ใต้อำนาจมิทราบเจ้าหลังจากยึดครองบุริมไว้จะอนุญาตเราขอทานอยู่สืบไปหรือไม่ โบยริงกล่าวเสียงเย็นชาขอทานพิฆาต ท่านขอทานผิดสถานที่แล้วหาผิดพลาดไม่สถานที่นี้ที่ยอมบริจาคอาหารต่อเราอย่างนั้นท่านสมควรรักษาสถานที่อันประเสริฐเยี่ยงนี้ไว้ขอทานชฎายิ้มพางกล่าวว่า หรือโบยกงเจอคิดทุบทลายหม้อข้าวขอทานเท่า สีหน้าแม้ยิ้มแย้มกระแสเสียงกับเย่เยียบยิ่ง